ครับ ไอ้สิพาเบิ่งน้ำมูลน้ำมูลน้ำมูลแห้งครับ น้ำมูลแห้ง เห็นแต่หาดทรายครับ น้ำมูลแห้งน้ำมูลแห้ง แห้งครับ หาดทรายเต็มเลย พามาเบิ่งน้ำมูลแห้ง แม่มูล น้ำมูลไหลหลั่ง สองฟากฝั่ง แหมอุบลวารินติอุบลวารินครับ <laughs> หาดทรายหาดทราย โอ้เขาเจ้า เจ้าเอาไอ้ ดินทราย ใส่กระสอบกั้นไว้พอได้ใช้ตั่วนี่แหม ก็คันมันสิแห้งหมด เอาทรายกั้นใส่ดินทรายไว้ครับ บ่ให้น้ำมันไป ครับ เห็นบ่ แห้งขอดตลอดลำคลองโอ้ มีแต่ ดินทราย เขาเจ้าเปิดจนแห้งเลย แห้งหมดเลย อันนี้วัดโนนศาลาครับ ก็คันคันปล่อยลงไปมันสิแห้งมันสิบ่นั่นนะ มันสิบ่มีน้ำใช้เพิ่นกั้นไว้ ลำมูลลำ ลำมูลบ้านแท่น บ้านแท่นหนองจอก อันนี้ โค้งบนโนนศาลาครับ บนที่ว่านั่น แค่นี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวสิ อัน ถ่ายต่อไปกันเอาไว้โดนมันในหยังล่ะเพิ่นว่าไอ้โทรศัพท์มันโหลดบ่ได้